บาดนี้มาเริ่มปรุงกันเด้อพี่น้อง เอาถุงขี้เพี้ยต้มมาละ กดแจกลงไปบัด อืมจี๊ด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 ฮ้อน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  อายฮ้วนฮ้วนเลยบัดนี้ ฮ้อนเด้ฮ้อนเด้ ใส่เพี้ยหลายๆพี่น้องค่อยแซ่บ มาเป็นพกมาเป็นพก อืม อ่ะต่อไปก็ข้าวคั่วใส่จักหน่อยพี่น้อง บ่หน่อยแล้วเนาะนี่เบิ่งทรงหลายเติบ
อุ้ยหอยมากว่ะออกไปเตะแล้ววะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย พริกผง ผงชูรส น้ำปลา
เขาว่าครับ
มันขาดบ่ได้คือดีงัวครับผม
เขาบอกว่า
จั่งสิขม จั่งสิเป็นตาแซ่บ
เขาบอกว่า เขาไม่ขายครับ
ซิมเบิ่งพี่น้อง
เนี่ยลูกผมมีกี่
อืมขมดีปานหยัง แซ่บแล้วแซ่บแล้วไปลุยกันเฮาบัดนี้ ทิตตุ๊สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับผมมื้อนี้มาพบกับทิตตุ๊อีกแล้วครับผมมาพ้อกันเนาะซุมื้อซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ทิตตุ๊ก็มี อ่าลาบเลือดครับลาบเลือดแซ่บๆมื้อเช้านี่ขี่รถผ่านมาคืออยากกินซะดอกครับพี่น้องก็เลยแวะมาซื้อ มากินโอ้ยฝูงบินต่ำมันมาแต่ไสเนาะนี่เนาะ <laughs> เห็นอาหารแบบนี้แล้วก็ มาพี่น้องมากินกับทิตตุ๊ครับ จั่งใดทิตตุ๊ก็ขอกราบขออภัยเด้อครับสำหรับพี่น้องผู้ที่เพิ่นบ่กินดิบเนาะครับเนาะ บ่กิน บ่ว่าสิเป็นเนื้อดิบหรือว่าจุกันแล้วแต่เนาะทิตตุ๊ก็ต้องขออภัยนำเด้อครับเด้อมื้อนี้ ทิตตุ๊ทรงอยากกินหั้นนะก็เลย ซื้อมาเฮ็ดกินเฮ็ดกินเองครับพี่น้อง <laughs> เฮ็ดง่ายๆครับผม อันนี้อันเลือดเราก็มาคั้นเฮ็ดเฮ็ดสะอาดดีอยู่ครับ มา มากินกันเลยบาดนี้ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ทิตตุ๊นำแน่เด้อครับผมเป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆเนาะครับเนาะ มาลุยเลยครับพี่น้องบาดนี้ ผักของทิตตุ๊ก็ มีบักเขือ มะระใหญ่ผักกาดขาวแล้วก็ แนวเติมเผ็ดครับพี่น้อง จัดไปเลยบัดนี้ เบิ่งก่อนมันสิเป็นจั่งใดใส่คำใหญ่ๆโลดพี่น้องเรา อืม มาพี่น้องมา อืม หวานกรอบๆพี่น้อง อืม โพดโพบักโม่บักแตงละ อากาศเอามื้อนี้ร้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยพี่น้อง อืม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 เลือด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  อย่าฟ้าวหน่อยอย่าฟ้าวหน่อย อืม เห็นชัดอยู่นะพี่น้องเนาะ ยามคิดอยาก คันเรามาเฮ็ดกินมันก็สมอยากเนาะพี่น้อง อืม ใส่บักเขือเป็นหน่วยเป็นหน่วยเด้อพี่น้อง อืม มามาครับ โอ้ย อากาศอ้าว สงสัยสิแม่นอ้าวฝน มื้อนี้แม่ทิตตุ๊เพิ่นไปเก็บเห็ด ได้เห็ดมาหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นอาจสิมาแกงสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ กินแกงเห็ด อืม สมอยากครับพี่น้องเอ้ย อืมมีหอนยุง ด้านหลังของทิตตุ๊มีพี่น้องถามมา เป็นป่าผักกระถินนะครับพี่น้อง แล้วก็เป็นพวกผักที่กินได้ทั้งนั้นแหละครับ อืม ใส่บักซองเศร้าเข้าไปด้วยเนาะ หวานจ่วยๆครับ อืม คำใหญ่ๆแซ่บๆพี่น้อง บางคลิป เห็นพี่น้องมันกินเนาะพี่น้อง กินเป็นตาแซ่บนะครับ ฟังเสียงยำผมว่ามันบูงาไหมอะแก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 ะ ว่ามันเหยียบถึงงาไม่ดอกพี่น้องเอ้ย ลิมาทั้งเทิงหมด หวาน อืม ขมอำลำ ใส่ตะไคร้ละลายพี่น้อง หอม อืม อืม เข้าทุกท่าเลยพี่น้อง เข้าท่าปานเรือ อืม เฮ้ย เข้าก็เบิด ก้อยก็เบิด เหลือแต่ผักแน่นะพี่น้อง เล็กน้อย อืม อืม สดชื่น สิงโตกินเนื้อ ก็สิได้มีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ คนก็คือกันล่ะ มีแฮงซุอย่างเนาะ อืม อืม สมอยากอีหลี อืม ปิดท้าย อืม พอดีเลยพี่น้อง ขอบุญขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนเด้อครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กันมาตลอดนะครับผม จั่งใดก็ ฝากติดตามกันไปโดนๆนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ทิตตุ๊นำแหน่เด้อครับผม มื้อนี้ก็พ้อกับทิตตุ๊เท่านี้ก่อนเดี๋ยวมื้อหน้า มื้ออื่นอาจสิเป็นแกงเห็ดก็ได้ ก็ต้องคอยลุ้นต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้ทิตตุ๊ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนก็ขอให้พี่น้องมีความสุขสุผู้สุคนครับผมให้มีรอยยิ้มความสดใสเบิกบานกันสุผู้สุคนเด้อครับผมมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่เด้อครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน